สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกคนนะครับวันนี้นะครับว่า เป็นคลิปพิเศษของเรานะเป็นคลิป battle นะวันนี้เรา มีน้องคนหนึ่งเข้ามาหาอาจารย์นะครับเราจะแกล้งน้องเขานะฮะ โดยการที่เดี๋ยวพอน้องเขาไปนะ เดี๋ยวเรา นี่น้องเขายืนอยู่นะเดี๋ยวเราจะให้นักเรียนในห้องนะครับ ประมาณกี่คนนะสามสิบกว่าคนนะครับตบมือให้น้องนะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับว่าน้องก็จะมีปฏิกิริยาไงบ้างครับในการ ที่ได้ยืนตรงนี้เขาจะเขินแค่ไหนนะฮะอันนี้เป็นเราแกล้งเขานิดๆหน่อยๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะ ใช่แล้วใช่แล้ว ถึงเวลาอันสมควรที่พวกเรารอคอยแล้วขอเสียงปรบมือดังให้กับน้องที่ยืนข้างหน้าด้วยครับ
อายแล้วสิเป็นกูก็อาย
ไหนเลย
น้องเขินปะ น้องเขินปะ
เมื่อไอ้เหี้ยมึงรู้น่ะเขามีความสุขไหมสัตว์
น้องเขินปะเดี๋ยวเราปิดหน้าให้
เฉลยนะครับจริงๆแล้วเราเรามาจากรายการหื่นหื่นหื่นนะฮะ เฮ้ยเรามาจากรายการหื่นหื่นนะครับเมื่อกี้เราล้อเล่นนะครับน้องทุกคนทำความเคารพน้องด้วยครับหนึ่งสองสามขอโทษครับ